น่าจะจริงนะ
จริงหรือว่าเป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่นิทาน
เหมือนคล้ายๆอีเหนาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ แล้วนี่คือเรือนขุนช้างจริงๆเลยป่ะที่ที่
คล้ายๆค่ะ
คล้าย
เหมือนกับเอ่อ กรมศิลปากรเขาสืบมาแล้วก็มา
ๆอืม
สร้างเหมือนกับใน
อ๋อก็คือไปดูตามวรรณคดีแล้วก็
ใช่
หาที่ใกล้เคียงที่สุด
หาที่ใกล้เคียงที่สุด
แล้วก็มาทำ แหม
สมบัติ เยอะมากนะ
อืม อะไรนี้กลางคืนเขามีคนคอยเฝ้าคอยอะไรไหม
น่าจะมีอยู่
น่าจะมีนะอ๋อเขาเป็นเครื่องชาม
อืม
สังคโลกเต็มไปหมดเลย
คุณแผนมีเมียเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> ก็เออาอะไรสะเดอกกรอย่างนี้ถ้าหากว่ามีโอกาสปลูกบ้านนี่ชอบเรือนไทยไหม
ชอบค่ะทำบุญ แต่ว่าเรือนไทยต้องติดแอร์หน่อยเนาะ
อืม
เพราะเรือนไทยจะร้อน
ไม่ไหวร้อนแต่สมัยก่อนมันคงเย็นอะนะ
ค่ะ
อากาศไม่ร้อนเท่าทุกวันนี้ นั่ง
จะนั่งเหรอ
ทำตัวเป็นขุนช้างบ้าง
เอาสิ
<laughs> เนี่ยนั่งทำตัวเป็นขุนช้าง นางพิมพ์ เอาอาหารมาให้ข้ากิน
อืมในเรื่องขุนช้างจะแบบเอาใจนางพิมพ์มาก
เอาเหรอเหรอเหรอเอาเอาเหรอเหรอเหรอนี่ขุนช้างก็ต้อง คอยเป็นเบรับใช้นางพิมพ์ใช่ไหม
อืมสมัยก่อนองค์ใหญ่นะคะ
ครับพิมพ์
มีหน้ากากบ้านจาง
เมื่อก่อนจะเป็นทรงต้มยำ
พิมพ์ใหญ่
คู่
เขาเหน็บ ใช้เหน็บกัน
ใช่ไหม
แล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ก็จะให้พ่อน้องคนละองค์เหน็บนะ
อืม
ในคุณแผนไข่พาซี่
เป็นพิพิธภัณฑ์เลยอะ
เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์ของของวัดป่า
พิพิธภัณฑ์ สร้างสร้างโดยสมัยของท่านเจ้าคณะจังหวัด
อืม
อืม
องค์นี้ที่ท่านไพโรจน์ไพโรจน์พรหมอะไรเป็น ไวยาวัจกรและเป็นประธานกรรมการให้กับท่านเจ้าวาดตรงนี้ก็ทำมหาวีรานุวัตร
ค่ะ
อืม
อ่าใส่ตู้เลยนะเขาจะอธิษฐานใส่ตู้
อ่า เนี่ย
อันที่
โดนยิงไม่เข้า
เหรอคะ
ครับ
โดนพระ
อ๋อโดนพระ
ฮะ
ยิงฟันไม่เข้า
ยิงฟันไม่เข้า
แต่ฟันพระไม่เข้าแต่ฟันคนเข้า
เนี่ย
อันที่เขาขุดเจอเป็นพิมพ์ไหนคะเป็นกรุ
เป็นกลุ่มพระกลุ่ม
บรรจุไว้ในฐานโบสถ์ไง
นี่นะนี่
ในเพดานโบสถ์ คือสมัยก่อนเวลาท่านทำได้ไว้หลัง
อืมไว้ข้างบนเหรอคะ
โบสถ์แล้วเสร็จแล้วก็ไปขุดเจอ
โบสถ์อยู่ข้างๆนะที่กำลังบูรณะ
อืมอืม
แล้วพอบ้านจ่างเจอก็เลยก็มาเห็นที่วัดจังหวัดสุพรรณบุรีตรงนี้มีเป็นที่เก็บก็เลยเอามาไว้ที่นี่
อ๋อ
อ
เพราะ
ประชาชนจะ
ื
องค์
ได้มาดูได้
ม
เท่ากับ
คือคือสมมติว่าแบบเนี่ยเขา
กระเบื้อง
แบบจริงๆเขาองค์เล็กใช่ไหมฮะแต่นี่ทำไว้ทำไว้เป็นให้คนได้เห็นนะฮะก็ซ่อนไว้บนหลังคาโบสถ์
ครับ อืม
พอเวลารื้อโบสถ์ปุ๊บก็เจอเจอปุ๊บเนี่ยคนรุ่นหลังไปเห็น
อ๋อ
จะอยู่อยู่ใต้พื้นกระเบื้อง
ก็เลยมามอบให้ อยู่ใต้พื้นกระเบื้อง
อืม
เราอยู่ใต้พื้นกระเบื้อง
นี่ฮะ พระครูชั้นอ่า
แอะคนสมัยก่อนจะแอบเก่งนะคะ
ครับ ตรงนี้เขาเขา
<laughs>
เราไม่รู้จะไว้ไหนอ่ะ
ใช้เป็นการ
ฝังฝังหายใส่ดินก็ไม่ได้มันต่ำไป
หมูมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยคะเนี่ย
ทุกวัด
ใช่
เยอะเยอะฮะ
ประเมินค่าไม่
ใช่แล้ว
ประเมินค่า
ได้
เขาปล่อยเช่ากันไหมครับ
ไม่ได้เลย
ช่วงนี้เป็นพระเก็บแล้วลูกไม่ได้ให้เช่า
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ครับแต่ว่าแต่ว่ามีมีที่อื่น
เช่า รุ่นหลังอ่ะที่นี่ก็ทำทำแต่ว่ารุ่นใหม่รุ่นหลังทำ
ก็
แต่ว่าอย่างรุ่นรุ่นเหล่านี้
รุ่นหลังไม่มีรุ่นนี้ไม่มี
มีที่มีที่อื่นไหมครับไม่มีเลยมีนี่องค์เดียว
ที่อื่นก็ไม่มี ไม่มี
ใช่ฮะยังยัง
มีกรุเดียวกรุจะอาจจะหลายองค์
อืม
เนี่ยหนูหนู
หลายสิบ
อืม
ลองดูชุดนี้นะสร้างเมื่อต้องปีพศสองสี่เจ็ดห้า
ครับ
เนี่ยฮะ
อื
ขุนขุนแผนพายครู่ของหลวงพ่อครื้นเนี่ยชุดเนี้ย
ม
วัดสามโควัดก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วตอน
แล้ว
ตอน
นี้
งี้
นี้ก็
วัด
ไม่กลัว
เนื้อ
สามโค
หายเหรอคะ
ชิน ไม่กลัวฮะ
เขาอยู่ที่
เพราะเรามีกล้องแล้วก็มี
อืม
มีกล้องวงจร
การนิรภัย
เนี่ยเนี่ยแล้วแน่นหนา
แน่นหนา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ประตูหน้าต่างแน่นหนา
แล้วมันเป็นสมบัติของแผ่นดินเนี่ย
หลวงพ่อ
ครับ
ที่นี่ส่วนใหญ่
ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านอยู่ที่นี่ด้วย
อ๋อ
อืม ก็เดี๋ยวจะหายก็คืนนี้แหละครับรู้หมดละ
ไม่เกี่ยวนะ
<laughs>
ห้อยขุนแผนแล้วจะรักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะ
มันกาบครู่เนี่ย จริงๆใครไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าชู้นะ
อ่าอ่า
เกี่ยวกับเรื่อง
เมตตามหานิยม
ปกติแล้วจะเป็นแคล้วแคล้วคลาด
อ๋อ
แคล้วคลาดมหานิยม
มากกว่า
แคล้วคลาด
ฮะ
อืมเพราะว่าคุณแผนนี่ไปรบที่ไหนก็ชนะ
อ๋อ
ใช่เหมือนการเจรจาศึกกันอะไรต่างๆเนี่ยเน้นไปเรื่องนั้น
หมด รอดหมด อืม
ก็สรุปว่าพระของสุพรรณแล้วก็แตกกุที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ คือกษัตริย์สมัยก่อนเป็นผู้สร้าง เป็นพระของแผ่นดิน
ครับ ครับ
พระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้าง
อืม
เหมือนกับพระขุนแผน ขุนแผนนี่สมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้าง
ค่ะ
อืม
แตกกุที่วัดบ้านกลาง แจกไปเพื่อให้ทหารกู้ชาติบ้านเมือง ไม่ได้แจกไปเพื่อให้ไปจีบสาว
อื
อ๋อ
ครับ คนเอามาใช้ผิดกันเองจริงๆเป็นการให้ฮึกเหิม
ม อ๋อ ครับ
แล้วก็มากู้ชาติบ้านเมืองได้
ครับ
ค่ะ
ขุนแผน
ครับ
ก็เหมือนกันกษัตริย์สร้างเหมือนกัน อันนี้อันนี้ก็จะเป็น
ประวัติใช่ไหมคะ
เป็นประวัติประวัติในการจัดสร้าง
ค่ะ
แล้วก็วัตถุวัตถุประสงค์เดี๋ยวไปนั่งอ่านในรถได้
ค่ะ รู้สึกยังไงที่วันนี้ได้เจอกับโสใช่ไหมคะรู้สึกไม่รู้สึกอะไรค่ะก็จริงๆเราคิดว่าเขา อายุอ่อนกว่าเราเพราะว่าเห็นหน้าเด็กกว่า <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอายุเท่ากันค่ะก็ดีค่ะนิสัยดีก็คุยกันสนุกดีค่ะน่ารักดีรู้สึกยังไงที่ได้กลับมามาที่สุพรรณวันนี้ก็อบอุ่นดีค่ะกลับมาที่สุพรรณทีไรก็รู้สึกสดชื่นทุกทีเพราะว่าต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนเรียนนะคะ
มี มีความรักไหม
ชื่อสำเริงเขาชอบพาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี
เออ
เขาจบม หก นะคะเออเดี๋ยวพี่ต้องย้ายโรงเรียนแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบแปลวไม่ได้กินไก่แล้วแน่เลย
อ้าว โอ้ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้เสียใจพี่จบไปแล้วไม่ใช่
ก็อยากจะแก้ตัวแทนแทนคนไทยแทนผู้หญิงไทยด้วยว่าผู้หญิงไทยจะแบบชอบทำงานบริการกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วต่างประเทศก็มีมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ
อืม อืมอืมอืม ครับ อืม
คือมีทุกที่แหละเออผู้หญิงที่เขาทำอย่างนั้นอ่ะบางคนทำเพราะว่าทำเพื่อลูกก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าเป็นเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจสูงมากจนมองมองข้ามเรื่องของ
อืม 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 ตัวเอง
ราคะไปเลยอ่ะเออ
ตัวเอง